สวัสดีจ้า NONG PRAMUA กลับมาแล้วครับ และตอนนี้ก็อยู่กับคุยกันหลังกอง นะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้ข้างนอกเขาก็ถ่ายงานกันอยู่นะครับโอ้เสียงดังบุบบับบุบบับกันเลยทีเดียว ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ประเทศเราก็มีสถานการณ์อย่างที่ว่าอยู่ในช่วงกำลังใส่กันนัวเลย ใส่กันยับเลย ก็ฝากนะครับด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ก็พยายามอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็เช็คข่าวกัน เช็คข่าวออนไลน์หรือไม่ก็เช็คกันทางโทรศัพท์เนี่ยทางแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้งานกันเนี่ยพยายามเช็คกันเรื่อยๆนะครับ หาจุดที่มัน ปลอดภัยที่สุดอยู่ ก็ไม่อยากให้เกิดความเสียหายมากขึ้น เพราะว่าแค่เมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่ามีแบบระเบิดไปลงตรง แหล่งชุมชนหรือว่ามีผู้เสียหายเนี่ยก็รู้สึกแย่มากพอแล้ว ก็ไม่อยากให้เกิดความเสียหายขึ้นอีก แล้วก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงต่อประชาชน นะครับ
ขณะนี้นะครับ คุณสำราญ มาถึงหน้าบ้านแล้ว แต่ทางเราไม่เปิดพรมแดนให้เข้านะครับ พี่เจี๊ยบก็หมอบแกะกระเทียมอยู่นะแต่ไม่มีใครเปิดประตูให้มันเข้า
ใช่หมอบกลัวโดนจู่โจมไง
ไม่มีใครเปิดประตูให้คุณสำราญเข้านะครับขณะนี้
เธอไม่มองเศษฝุ่นฉันช้ำ
เขาโทรป่ะก็ไม่โทรเย็ดแค่อะไรวะ
ไม่เดี๋ยวเบนซ์มันมาแล้วไง
แล้วต้องรอเบนซ์มาให้เบนซ์เปิดประตูเล็กเข้า
ไม่ให้เบนซ์เปิดแค่เปิดแค่นิดเดียวพอ
แค่มอไซค์เข้า
เออแค่มอเตอร์ไซค์ผ่าน
ไอ้เหี้ยแล้วเขาก็ไม่บีบแต่ไม่เอาไม่แอะไม่ลงมาไม่อะไรเลยนะ
คุยใคร ไม่อยากคุยคุยกับมึงก็เปลือง
ไอ้เหี้ย
ดังแล้วเป็นงี้แหละไม่อยากคุยกับใคร
อ๋อไม่คือถ้าไม่อยู่ในกล้องนี่เขาไม่คุยเลยเหรอ
ใช่ใช่
วันนี้จะได้เข้าป่าวะ
กูแดกไม่ถึง
โหยติดด่านนี่หว่าเนี่ยไม่ได้เข้าเหรอฮะ
ต้องเสียค่าด่าน
ใช่ต้องมีค่าพันด่านแล้วแหละ
เรียกเลยค่าพันด่าน
ตายตายตาย
ทำไมอ่ะ
1 hour later.
ว่าอะไรสักครั้งว่าไง
เฮ้ย ใครก็เปิดวะประตูอ่ะอ๋อเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเอาอะไรไปขวางเลย
อ๋อไอ้เบนซ์มาพอดี
โอ้ยถ้าไม่ได้เบนซ์นี่นะ
ไม่ได้เข้าหรอกจริงพี่ชาถามด้วยว่าเมื่อคืนเขารีบไปขึ้นของอะไรตรงไหนไอ้เหี้ยเปิดตู้แดกเบียร์เฉย โอ้ยเบนซ์มาพอดี มีคนบอกว่าให้ถ่ายเบนซ์ให้ดูหน่อยเยอะๆหน่อย โหเลนส์ซูม30เราเสียแล้วอ่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของกองที่นัดเที่ยงโทรตามตอนบ่ายแล้วก็มารวมตัวกันตอนบ่ายสอง เวลากระเทยจริงๆกองเนี้ย แล้ววันนี้ผมก็จะพาไปดูคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง คนที่มีความฝันว่าวันหนึ่งเขาจะขับ 6DAYS เขาจะไปอยู่หัวแถวเขาจะไปตั้งแถวใหม่ เขาคืออภิสิทธิ์ครับ ชายผู้มุ่งมั่นที่วันหนึ่งจะมี 6DAYS ขับ วันหนึ่งเขาจะไปเป็นหัวแถว
เขาจะไปเป็นหัวแถวทันที
เขาจะเป็นหัวแถวทันทีครับเขาจะอยู่แนวหน้าวงการ Enduro ทันที แต่ตอนนี้จาก 6DAYS เนี่ยรู้สึกว่า น่าจะทำแบบ one day ไปก่อน
ซื้อกินมากินมาให้เรา ทำไม ข้าวหอย 20
ไม่รู้ มีคนบอกว่าถ่ายให้เยอะๆหน่อย
หาย20
ไม่มีตังค์
ไม่หายอะไรเนี่ย
ถ่ายเป็นกิน
เอาไปมีแมงกะพรุนนะกินเนาะ
ต้องพูดอะไรวะ
แมงกะพรุนน้ำเค็ม
หกกระสุน แล้วคุณกรอบ
แมงกะพรุนไทย
แมงกะพรุนอะไรนะไอ้หยีๆนะไอ้เหนียวเหนียวๆนะ แล้วทำอะไรกินอ่ะ
กินปะ
ทำอะไรกินลวกเหรอ ลวกใส่มันงา
คุณก็ตามไปกินนั่นแหละเมืองกาญ
ทำไมกูต้องไปถึงเมืองกาญ กูซื้อกินเอาก็ได้
ของอร่อยมีไส้ที่เมืองกาญ
อี อย่ามาล่อลวงซะให้ยาก
ไม่ได้ไปนานละ ไปสักหน่อยเถอะ
ฝากอะไรถึงลูกช่องอ่ะ
ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ไม่ต้องกด
ดีมาก กูจะถึงแสนมันเนี่ย อีก1,900จะถึงแสนแล้วนะ
ส่วนคนที่ติดตามแล้วก็ไปกดออกได้2 ที
ดีมาก
กดทีเดียว
เขาก็ถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่ทำเป็นบิวเหรอพาแซบอ่ะ
ไม่ทำแบบขี้เกียจ
ทำไมไม่ทำอ่ะ
ไม่มีอารมณ์
โอ้โห คนป่วยติดเตียงไม่มีอะไรดูเลยนะ
คนเรามันต้องมีอารมณ์ด้วยเวลาทำอะไร
เฮ้ย ตายแล้ว
ถ้าไม่มีอารมณ์นี่จบเลยนะ
แค่กินเนี่ยนะต้องมีอารมณ์
ใช่
ตายแล้ว
คุณต้องมีอารมณ์
คุยกับเบนไม่รู้เรื่องคุยกับบิวดีกว่าไอ้ท่านยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลย
เออ
ไอ้บิวไหนวะเนี่ย
เรียนติดเรียนค่ะ
เฮ้ยปีหนึ่งที่จริงมันเรียน
ติดเรียนหรือติดผู้ชายก็ไม่รู้นะ
ตายแล้วน้องกูถึงผู้ชายแล้วมีเวลาให้กูน้อยลงอีกแล้วเนี่ย แย่เลยแย่เลย
จะได้เจอหน้ามันเดือนละครั้ง
จริงดิ
จริง
ไอ้ชีวิตดีขึ้นเยอะ
ปกติวันนี้มันต้องมานะ
ที่จริงมันต้องไปไล่อะ
ใช่แต่ว่ามันไม่ไป
เท่าว่ามันจะมีวันว่างศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะ
ใช่
3 วัน
ใช่
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวมึงดูเย็นนี้มันก็บอกให้รับหน้าหอ
ไม่รับ
จริง
จริง
แปลก
เชื่อปะ
ไม่เชื่อแต่เย็นมันก็บอกให้รับศิลปากรอยู่ดีอ่ะ
ไม่รับ เฮ้ยมันไม่รอหรอกถ้ามันมามันมาแล้ว
ติดผู้ชายตายแล้วจะเรียนจบไปเนี่ย
เขาเรียนหนัก
ที่จริงอะปีหนึ่งมันต้องมันเรียนแทบทุกวันแหละมัน
ปีสาม อยู่ปีสามแล้ว
ฮะ
ปีสามแล้ว
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
กูว่าน้องเพิ่งเข้ามหาลัยมานี่
มันอยู่ปีสามแล้ว
นี่ผ่านมา3 ปีแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ย ฉันว่ามันเพิ่งเข้ามหาลัยมานี่ที่ผ่านมา3 ปีแล้วเหรอวะ
อืม
เป็นไปได้เหรอวะ ไอ้เหี้ย time skip ปะเนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็นผลจากช่วง
ไวปะล่ะ ไวปะล่ะ
time skip ช่วงโควิด
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิ ช่วงนั้นเรารู้สึกว่าเวลาหายไป3 ปีจำได้อยู่
เขามันมาขึ้นมหาลัยช่วงหลังโควิดแล้ว บิวอะ
3 ปีแล้วเหรอ
ใช่
ไอ้บิวอยู่ปี3แล้วเหรอ กูทำอะไรอยู่เนี่ย ใช่เหรอวะ
นอน
ว่ามันขึ้นมหาลัยมานี่เองนะ
ใช่ไหมเหมือนมันเพิ่งขึ้น
เออเหมือนมันเพิ่งขึ้นมานี่เองนะนี่ผ่านมา 3 ปีแล้วเหรอ
มันปีสามแล้ว
ตายแล้วที่เขาบอกว่าชีวิตคนแม่งช่วง30 ถึง 40แม่งเป็นช่วงที่เร็วที่สุดของสายจริงอะ
ก็ใกล้แล้วนี่ใกล้จะเลขสี่แล้วเนี่ย
ปีหน้า
อื้อหือ
ไปเลข 4แล้ว
โอ้โห เข้าพ่อไปเลย
เอาไว้ผมได้มา
พี่น้องอายุเท่าไหร่
ปีนี้ 39
39 พ่อเป็นอายุ44
44
อืม
ใกล้ๆเลย
อืม ทำพ่อมันได้นะ
ตายแล้ว
เบนกำลังขาดพ่ออยู่เลย
ปีนี้เป็นอายุเท่าไหร่นะ
25พ่อมีเว้นตอน48
25 35เออฉันห่างกับแก 13 ปี13
มีลูกเร็วแถมช้าเรื่องนั้นแหละ
ปี เอาจริงๆเราก็แก่แล้วเนี่ยแต่ทำไมคน เจนอย่างเราต้องอยู่เจนอะไรเจน X เหรอเจน Y ทำไมเรารู้สึกว่า เจน Y เป็น Y เป็นเจนที่มันดูไม่โตเลยวะ มีแต่เด็กหนวดทั้งนั้นเลยเจนเนี้ย แบบอายุ30-40ยังเล่นของเล่นเล่นโมเดลอยู่ ไม่น่าเชื่อ
เราไม่โตเองหรือว่าอายุมันไม่โต
ไม่เราก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเราก็ไม่โตนะ แปลกแปลกมาก
เบนก็ยังไม่โตนะ
เป็นโตแล้ว
ถึงเบนอายุ40เบนก็คิดว่าเบนยังเด็กอยู่
เป็นโตแล้ว เป็นโตพอจะกินก๋วยจั๊บใส่พริกได้แล้ว
นี่ไม่ได้ใส่พริก
โอ้โหแดงเถือกก็บอกไม่ใส่พริก เฮียแสบตูดแทนเมื่อวานแดกพริกโคตรแสบตูดพอแล้วพอแล้วให้ดูเบนแค่นี้พอ EP นี้แค่เบนคนเดียวก็กินเวลาไป3 นาทีกว่าแล้วดูให้เต็มอิ่มแล้วกัน
3 นาทีเหรอนั่งคุยอยู่ตั้งนาน
ดูให้เต็มอิ่มแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอากล้องมาวางเฉยๆแล้วก็ให้บิวมานั่ง15 นาที ให้คนดูให้เต็มอิ่มดูให้ฉ่ำดูให้ตาแตกดูให้ขี้ตาขึ้นกันไปเลย
ดูมันนั่งขำเหรอ
เออให้มันอยู่กับกล้อง15 นาทีดูว่ามันจะทำไงเก็บ react และตอนนี้ครับผมก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในขบวนการของโรงงานนรก
ไอ้สัตว์
นั่งอยู่เฉยๆนะใช้กูมายกรถโรงงานนรกของบังยิ้ม ของเล่นเราเนี่ยยังชักจะเยอะขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะเนี่ยนี่คือหัวแถวคนที่จะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดแห่งเอนดูโร
เครื่องยุด้วย
ยิ้ม 6DAYS เนี่ยต่อไปต้องมีคนเรียกแล้ว ยิ้ม 6DAYS เนี่ย เขาจะไม่เรียกยิ้ม140แล้วอะไรอย่างเงี้ยยิ้ม 6DAYS ฉายาเขา เอาใจช่วยครับฝันให้ไกลไปทางไหนก็ไม่รู้ งั้น โอ้สัตว์ประหลาด งาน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  เพื่อนติดต่อแม่ได้ยัง
อะไรจ๊ะ
ติดต่อคุณแม่ได้ยัง
อ๋อติดต่อได้แล้วจ้ะ
แล้วตกลงกันเป็นไรไม่รับโทรศัพท์ไปเล่นไพ่หรืออะไร
ไม่ได้ถาม คุยอยู่ประมาณ4-5 คำ สายหลุด
สายรูด
ใช่ โดดลงว่าไม่รู้
ไม่ลงนะเห็นมีคนบอกว่าบ้านพี่แม่งไกลมากจากจุดปะทะ
ไกลไกลไกลบ้านผมไกลไกลจัดเลยแหละมันได้ยินเสียงแต่ว่ามัน
ผมได้ยินเสียงเลยเหรอ
ได้ยินแต่ว่าเสียงไม่ได้ดังไม่ใช่ว่าบุ้ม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 มันเหมือนเสียงลอยมา
อ๋อแบบนานๆลูกใหญ่ๆก็ลอยมาที
มันไม่ได้แบบ บุ้ม ใช่ใช่ใช่ นอกจากลูกใหญ่ๆจริงๆอ่ะ
คิดว่าจะจบเร็วไหมเรื่องนี้
โอ้ยผมว่ายากว่ะ
เหรอต้องส่งคุณไปเคลียร์ผมว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ถ่ายคลิปเสร็จก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะ
ผมว่าคุณต้องลงไปรับแม่มาแล้วแหละ
ตอนแรกว่าจะ
<laughs> จริงๆ
ตอนแรกว่าจะเจรจานะไม่เจรจาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแต่แม่งมันก็หนักขึ้นทุกวันทุกวัน
เขาไม่คุยหรอกเพราะว่าฝั่งเราคนบริสุทธิ์โดนนี่ใครจะไปคุยอ่ะ
โอ้ย เยอะเยอะวันนี้ก็ดูไปหลายอยู่เนี้ย ตายสงสารสงสารชาวบ้านอ่ะ
ใช่คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนไปด้วย
แล้วก็เห็น แล้วก็เห็นไอเนี่ย จอนนี่ไปแจกข้าวใช่ไหม ไปช่วงจังหวะแม่งระเบิดลงพอดีอ่ะ
ควาย
ลงบ้านลุงอ่ะลุงอยู่ในบ้านอ่ะดีลุงแกไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ไปโคตรสงสารลุงเลยอ่ะ
น่าสงสารวะ โอ้ วันนี้หมู่ people ของเราก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ยกเว้นเราที่ขับจักรยานไฟฟ้าล่อนไปล่อนมา ว่าไงครับ คุณโอโรเล็กปลอม
<laughs> มันคุยกับพ่อ
<laughs> รู้สึกไงกับการจากไปของป่าออซซี่ออสบอร์นบ้างครับ
โอ้โห
คุณฟังเพลงเขาแต่อายุเท่าไหร่ดีกว่า
น่าจะมอต้นมอปลาย แต่ว่าไอ้นี่ ยังดูไม่แก่นะ76อ่ะ
เออ
เออไม่แก่เลย
คอนเสิร์ตล่าสุดยังฟิตปังอยู่เลยนะคอนเสิร์ตอำลา
พี่รานดูแก่อีก
ใช่ใช่ใช่
แต่จริง76คนเราก็ประมาณนี้แหละ
คุณว่าชีวิตป่านี่ complete ไหม
โอ้ยทุกอย่างเลย
เหล้ายาปลาปิ้งสตรีมีพร้อมโคตรล็อก
ใช่ บ้าเป็นอะไรกินค้างคาวอะไรประสบการณ์เยอะแยะ
โห แถมมีคอนเสิร์ตอำลาเป็นของตัวเองด้วย
อืม
โอ้โคตรสุด
แต่ว่าดูไม่แก่นะ76ไม่ได้ดูออดออดแอดแอดด้วยนะ
ด้วยเขาเป็นฝรั่งหรือเปล่าเฮ้ยแต่เพื่อนร่วมวงกันดูแก่หมดเลยนะแบ็คซับบาทอะ
แต่76ดูไม่ค่อยแก่เท่าไหร่วะ
ดูไม่ค่อยแก่แหละเพราะแกแต่งหน้าด้วยแหละ
อืม แต่ว่าไม่หรอกคนเรา76ก็โอเคนะไม่ได้ถือว่าอายุ ก็ถึงที่วัยในสมควรแล้วแหละ
ขอหนึ่งเพลงของ Black Sabbath หรือออดบอลก็ได้ครับที่ชื่นชอบ
เมื่อคืนเพิ่งฟังไงเนี่ย โอ้เจ๊เพื่อน
ไอ้
ไม่ใช่ใช่
นั่นมันออสเดด
ไม่ใช่ใช่ Goodbye to romance
เย้
เพิ่งฟังไงเมื่อคืน
สุดยอดครับคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของออดบอล <laughs> นี่ถามคนนี้ด้วยคนนี้ออดบอลแน่นอน
เขารู้จัก
คุณสำราญครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับการจากไปของป่าออซซี่ครับ ขอบคุณครับ
วันหนึ่งเขาจะขับ 6DAYS เขาจะไปอยู่หัวแถว เขาจะไปตั้งแถวใหม่ เขาคืออภิสิทธิ์ครับ ชายผู้มุ่งมั่นที่วันหนึ่งจะมี 6DAYS ขับ วันหนึ่งเขาจะไปเป็นหัวแถว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get.
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน โคตรง่วงเลยอ่ะเมื่อคืนนอนดึกมาก ไม่ไหวไม่ไหว ตาเตอโหลหมดแล้ว สรุปวันนี้ วุ่นวายมาก วิ่งวนกันอยู่3กอง สุดยอดไปเลยอาบน้ำแป๊บไม่ไหวร้อน